ก็อย่าไปสนใจกับสิ่งที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็อยากจะมาขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปตามที่สัญญาไว้นะครับเพราะว่าติดด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ วันนี้นะครับอีกไม่นานแล้วนะครับก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผมก็จะมาขออวยพรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับกลับไปหาครอบครัวที่ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานให้ร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกๆคนเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็จะไม่บอกนะครับว่าคลิปหน้าเป็นคลิปของแดริลนะครับผมจะไม่ใบ้ไม่บอกเลยนะครับก็เจอกันใหม่นะครับกับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ จุ๊บๆ